สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft ฮาร์ดคอร์ อี พี ที่ หก แล้ว เย่ซึ่งใน อี พี นี้นะครับนะผมมีแผนว่าผมจะไปกำราบมังกร แต่ว่าผมยังไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะไปสู้กับมังกรและไปมิติของ The End ได้ ซึ่งอย่างแรกที่ผมจำเป็นต้องมีแน่ๆนั่นก็คือ Blaze Rod นั่นเอง แต่ว่าผมยังไม่มี ซึ่งผมก็จะไปหาใน อี พี นี้แหละ แล้วก็ไปปราบมังกรกัน แต่ก่อนอื่นเลย เราจำเป็นต้องมีบล็อกจำนวนมากในการต่อทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง และหลังจากนั้นก็เตรียมไม้สักครึ่งชุดละกัน แล้วก็เอาส่วนหนึ่งมาทำกล่อง craft เผื่อได้ใช้ทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ต้องมี torch ซึ่งมันต้องใช้เยอะแน่นอน ปั๊บ อ่ะ เท่านี้ก่อนละกัน จากนั้นก็เหลือแค่ตามหา Nether Fortress ซึ่งแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปนรกกันนั้น ผมขอแนะนำไอเทมสำหรับชาวเกมเมอร์ก่อนละกัน ซึ่งนั่นก็คือ Ophtus Zero แว่นกรองแสงคุณภาพ มีคุณสมบัติกรองแสงสีฟ้า ช่วยให้สามารถอยู่กับหน้าจอได้ทั้งวัน ใส่แล้วสบายตา มีขาแว่นที่บาง น้ำหนักเบา ทนทานด้วยวัสดุคุณภาพ ตกไม่แตก บิดไม่หัก ขาไม่งอ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายวิดีโอ และถ้าใช้โค้ดส่วนลด merrust ก็ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับโอเค เข้ามาใน Nether เรียบร้อยแล้ว มา ผมจะไปทิศตรงไหนดีในการตามหา Nether Fortress เอาจริงๆนะผู้ชมนะ ผมเจอ Nether Fortress ใน Minecraft หนึ่งร้อย วันก่อนที่จะมาเจอ Nether Fortress ในเอาชีวิตรอด Hardcore ธรรมดาที่ซะอีก จะค่อยๆต่อทางไปแล้วกัน ตามหาจนกว่าจะเจอชึบอ้าว เดี๋ยว achievement อะไรเนี่ย มันบอกว่าผมมาเอ่อ Bastion Remnant ซึ่งมันก็น่าจะอยู่ใต้ดินแหละ ผมคิดว่านะ อ้าวหวัดดีแก๊ส ไม่ได้เอาธนูมาด้วยโอ้ย ไม่ได้เอาธนูมาด้วย แล้วก็ไม่มีปีก แล้วก็ Bastion Remnant อีก ไม่กะให้ฉันเจอ Nether Fortress เลยใช่ไหมเนี่ย มีโล่ไหมอ่า ไม่ได้เอามาอีก ถ้าหาแถวนี้ไม่เจอ เดี๋ยวผมจะลองไปทิศใหม่แล้วกัน สเต็ปต่อบล็อกฮึบฮึบ โอเค เอ้า เจอปราสาทหมูอีกแล้ว สามที่แล้วนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมี Zombified Piglin ขี่ Strider อยู่ แปลว่า Strider ตัวนั้นมีอานใกล้ถึงที่หมายของฉันแล้ว อย่าบินขึ้นมา โอเค พอดีเด้ แล้วก็เจอปราสาทหมูที่ที่สี่โอ้โห Minecraft แกงผมจะชัด ล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย มันมันควรจะหายากไม่ใช่เหรอไอปราสาทหมูเนี่ย ฉันอุตส่าห์ต่อทางเดินมาตั้งไกลเพื่อที่จะมาเจอปราสาทหมูทั้งหลายๆที่อยู่ด้วยกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เจออะไรแปลกๆ เฮ้ย Strider ที่สามารถขี่ได้ โอ้โห ดีจังเลย ผมจะไปสังหารเจ้า pig เอ Hoglin ที่มันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทำเบ็ดตกปลา ถึงคิวฉันแล้ว นี่แน่ก็นักเดินทาง โอ้โห ตัวนี้ใกล้ตายฮะ ถ้าผมฆ่ามันมันจะ drop เออานมันไหมฮึบ อ่ะ drop ด้วย แล้วก็ได้ string โอเค ทีนี้ก็ทำเบ็ดตกปลาได้ละทำเบ็ดตกปลาตับตับเรียบร้อย แล้วก็เอามาใส่ warp fungus โอเค มาทีนี้ผมก็ต้องไปล่อมันมา เอ้า นี่ไงตัวที่ใกล้กว่า โอเค มาฉันเป็นเจ้าของเธอ เย่ในที่สุด <laughs> มาเดินบนลาวาได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หาที่จอดขึ้นมาตรงนี้ โอเค มา มาเก็บก่อน โอ๊ยโอ๊ยอะไรครับเนี่ย ตึ๊บตึ๊บ เรียบร้อย มา โอ้โหท่านผู้ชมครับ ในที่สุดผมก็เจอสักที Nether Fortress หลังจากตามหาแล้วก็เดินอ้อมโลกมาเนิ่นนาน มันไปอยู่ในหลืบท่านผู้ชมนะ ส่วนของที่ไม่จำเป็นขออนุญาตเคลียร์ก่อนแล้วกัน เออ ถึงสักที โอเค เพิ่งได้ achievement ไหนซิมีอะไร มีอานครับ อือหือดี จากนั้นก็ตามหา base แล้วก็ปั๊มมันมาเยอะ เอาสัก สามสิบ เอาสัก สามสิบสองแท่ง อุ้ย Wither Skeleton โอ้โห เปิดมาก็เจอเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวครบสามโอเค ครบสามละหนึ่ง สอง เรียบร้อยครับ อ้าว ยังเหลือด้านหลัง มันจะปล่อยไฟมาสามชุด โอเค มา ครบสามชุดแล้ว cooldown นี้ฮึบ เรียบร้อย โอเค สายฟ้าลงทันปึ๊บ นี่ เรียบร้อย นี่ ฟันครั้งเดียว ครั้งเดียว ชิป มันตายก่อนที่มันจะโกรธผมสิ อ่ะ เดี๋ยวผมจำได้นี่ ผมลง OptiFine ผมเปิด Dynamic Light ได้ เออค่อยยังชั่วหน่อย สว่าง โอ้เพชรสามก้อน อ่า เจอ Blaze แล้วก็ Wither Skeleton มา ผมต้องล่อให้ Wither Skeleton เดี๋ยวเดี๋ยวโห มันปาไฟมา Wither Skeleton ล่อมันมาก่อน ตัวนี้ เอาตกลงไปละ โอ้ เดี๋ยวสามสามอัน นี่หลบได้ อย่าขวางไอ้พวกนี้มันขวางอะท่านผู้ชม ขออนุญาตฆ่ามันนะ โอ้โห Wither Skeleton สองตัวอยู่บนนั้น กะจะให้ผมปั๊มหัวมันหรือไง โอ้โห ลงมาแล้วตัวหนึ่ง เจอพลังของ Smite นี่แน่ <laughs> ครั้งเดียวแตกครับ เจอ Smite นี่คือพลังของ Smite นี่แน่ โอเค ทางไหนไปหน้าไป โอเค ลองทางนี้ด้วยกัน ส่วนตรงนี้หมุดไว้ก่อน โอ้ย เจอพลังของ Smite หน่อย นี่แน่ <laughs> ตายใส่พวก undead โอ้โหสามตัว เมื่อกี้หันมายังไม่เจอเลย อ้าวสี่ตัวเหรอ โอเค หนึ่งสองเอ้ยซึบโอเคสองตัวแล้ว แกยังไม่เกิดเลยนะ นี่เนี่ยได้ถ่านมาด้วย เมื่อกี้เพิ่งทิ้งกิ่งไม้ไป โอเค ขอ craft หน่อย เอามาทำ torch เผื่อได้เดินทางกลับบ้านอ่าเจอ spawner blaze แล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ครบสามชุดแล้ว โอ้ เอ้ยทำไมอยู่ด้วยกันเยอะจังวะ โอเค เรียบร้อยสองตัวแล้ว ไอ้พวกน่ารำคาญนี่มันไปยัง โอเค มันไม่ขึ้นมาหรอก เรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า มันค่อยฟาร์มง่าย หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้กี่แท่งละสามแท่ง ดี นี่แน่ พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ถ้าฉันไม่ตกโลกตายอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงเบสจากกำแพงตรงนี้ มันมีเหรอ อ้าว เฮ้ย <laughs> เจ๋งดี นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย อ้าว เฮ้ย กรง spawner ตรงนี้อาจจะปลอดภัยกว่า นี่แน่ น่าจะฟาร์มง่ายกว่าด้วย งั้นเอาตรงนี้กัน แต่ว่ามันมี Wither Skeleton อยู่ตรงนี้ ผมเห็นตัวหนึ่ง นี่แน่ ครั้งเดียวจอดครับ โอ้โห skeleton โอ้โห Ghost Rider เดี๋ยว combo กันหรือไงเนี่ย อือหือ ได้ธนูไหม ไม่ได้ ขอธนูหน่อย ขอธนูหน่อย อือหือ เอาแต่ลูกธนูมา ขอธนูหน่อย หรือไม่ก็หัวก็ได้ เอ้า เอาเฮ้ย เดี๋ยว ได้ธนูแล้วนี่ ดีดี ได้ธนูมาละ ใช้ได้ หกสิบแปด รอบ ก็โอเค การฆ่ามังกรเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ แต่แค่ของที่จะไปหามันคือมันหายาก นี่นะ โอเค ยี่สิบอันละ กลับ อาหารก็จะหมด เดี๋ยวไปเช็คอาหารกันว่าผมมีอาหารเหลือไหม สิบสี่ อัน โอ้โห เยอะมากครับ จะไป End City มันต้องมีอาหารเยอะกว่านี้ เดี๋ยวขอไปเตรียมก่อน โอเค นี่มีอีก สามสิบ อัน เอามาเผาในนี้ แล้วก็ถ่าน อ่ะ มีนี่ไง ชึบ แต่ไม่พอหรอก เอาอีกห้าอัน ยัดเข้าไป ตรวจสอบ Ender Pearl มีกี่อันแล้ว สิบเอ็ด อัน ไม่พอฮะ ไม่พอแน่นอน ต้องไปฟาร์ม Enderman เพิ่ม โอเค ในระหว่างที่ผมกำลังรออาหาร เดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม Enderman รอแล้วกัน แล้วค่อยกลับมา ตาเทพ เออ นี่ไง ลืมเอาตาเทพอ่ะ ถ้ามีตาเทพผมจะได้เอามาส่องหน้า Enderman ได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็จะโกรธผม และมันก็จะตาย ไหนดูซิ ขอลองวิธีพิเศษหน่อย เออ นี่ไง Enderman มา Enderman เอ้ย ฮึบ ฮึบ ต้องวางเรือ อ่า จริงด้วย ใช้อย่างนี้นี่เอง โอ้ ดีจังเลย Enderman นั่น โอเค มา เออ ชึบ วางเรือ เรือ โอเค นี่แน่ โอ้ มันช่างง่ายจริง อ่า นี่ไง Enderman Enderman วางไปด้านหลังใช่ไหม โอเค ฮึบ มาขึ้นเรือ โอ้ เรือนี่มันดีจริงๆ <laughs> ตายซะไอ้เงไงเง ได้หกก้อน โอเค น่าจะพอ เอาแค่หกก้อนก็พอ ดูซิ อาหารเผาเสร็จยัง ยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอเค สามสิบสอง อันก็น่าจะพอถ้าไม่วิ่งเล่นเกินไป จึ๊บ อ่า เรียบร้อย เอาไว้ตัก เอ่อ ลมหายใจมังกร สิบห้า อันสำหรับใช้เดินทาง ชึบ โอเค เอา blaze rod เก็บไว้กับตัว จากนั้นก็ทำแท่นปรุงยา โอเค จึ๊บ อันเดียวก็พอใช้ไม่เยอะ จากนั้นก็ตักน้ำ สามขวด จากนั้นก็ปรุงยา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ใส่ผงเบส แล้วก็เอา แท่ง blaze เก็บไว้กับตัว สองแท่ง แล้วก็ไม้ที่เหลือเอาไว้ทำหีบ เพราะว่าผมจะได้ไป End City ด้วย มาได้เวลาปรุงยาปุ๊บใส่นี้เข้าไปก่อน จากนั้นก็ผง blaze มา รอเติม blaze โอเค ระหว่างรอมันเติมผมจะไปเอาดินปืนมาดีกว่า แล้วก็เอามาทำพลุ เวลาได้ปีกแล้วก็จะได้บินแบบสง่าผ่าเผยฮึบโอเค อันเดียวก็พอ เพราะมันจะได้ สาม ชุดโอเค มาได้ Potion of Strength มาได้ทีก็ใส่ Glowstone ลงไป เร่งยาให้มันแรงขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดในการสังหารมังกรนั่นคือลูกธนูนั่นเอง เดี๋ยวขอไปแลกกับชาวบ้านเอา ระหว่างทางก็เก็บอ้อยด้วย แล้วก็มา craft เป็นกระดาษ กระดาษ ชึบ โอเคหกสิบสามแผ่นเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ ชึบ โอเค มันต้องสามแผ่น กระดาษ ชึบ เออ มาทำไม นี่นะอ้าว phantom นี่ ช่างเถอะ ตอนผมอยู่ในถ้ำผมยังไม่ใช้น้ำยาตกจากที่สูงเลย งั้นขอ power หน่อยครับ เอ้า ต้องมีหนังสือด้วย โอ้โห ตายแล้ว มา ขอซื้อ enchant ธนูครับ มา ไหนดูซิ power หกสิบสามมรกต ไปแล้วจ้า เหลือแค่เจ็ดก้อนเอง mending มันจะกี่บาทแล้วเนี่ย mending mending กี่บาท ยี่สิบสี่บาทเลยเหรอ โอ้โห ตายละ มรกตยี่สิบสี่ก้อนฮึบหวังว่าจะพอนะฮึบเก้าก้อนละยี่สิบสามก้อนเหลืออีกก้อนเดียว farmer อีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ farmer อีกคนหนึ่งโอเค หวังว่าจะแลกแครอทนะฮึบอ้าวเรียบร้อย อ่ะ อันเดียวก็พอ โอเค ชึบ มา ขอ mending หน่อยครับ มา เอาไว้ใส่ให้ปีกถ้าเจอแล้ว anvil พร้อม มรกตเก็บไป อะไรไม่จำเป็น เก็บไว้ก่อน ชึบ ส่วนน้ำยา ครบ ลูกธนูผมมีเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะฮึบสองชุดเหรอ ก็พออยู่นะ ไม่ต้องแลกก็ได้ โอเค เท่านี้น่าจะพอ มา anvil เอาไปด้วย มา เรามาเริ่มหา The End กันดีกว่า เริ่มปาชึบ ไปตรงนั้นเนาะ โอเค ผมจะเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง The End เลยกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาเฮ้ย กองโจร ตายละ อันนี้มันคืออะไร outpost โอเค จำชื่อได้แล้ว ตรงนั้นมี iron golem อยู่ ต้องไปช่วย มา ออกมา golem โอ้ย เยอะเกิน ไม่เอาแล้ว เอาเรียบร้อย <laughs> ออกมาทำร้ายพวกนี้แหละ ไปละ ไม่อยู่แล้ว ฉันจะไปหา The End ไม่ได้มาสู้กับแก สรุปสรุปให้ไปไหนครับ สรุปให้ไปไหน อ่าถึงสักที โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่เอง ซึมขึ้นมา อ้าว ไม่ซึมวะ อันนี้ไง โอเค เอาดูซอมบี้ ตายซะ แล้วมันก็แห่กันมาหาผม ครับอ่า ถึงสักที โอ้โห stronghold มา ดูสิ ขุดไปเจออะไร เจอห้องโล่งๆ โอเค ปิด Dynamic Light หาประตูมิติ The End อ่า นี้มีแอปเปิลขยะพวกนี้ก็ขอฝากเลยกัน มีทางไปต่อ หาห้องสมุดดีกว่า ตรงนี้ อ่านี่ไงทางนี้ไม่สำรวจ ไปหลายๆทาง ตรงนี้มีอะไร เอ้ย เจอแล้วห้องสมุด โอ้ดีจังเลย หีบมีอะไร มี Force Walker แล้วก็ Efficiency Power Fortune โอ้ ดีอยู่นะเนี่ย โอเค เจอแล้วประตูมิติ The End โอ้โห อยู่ใกล้ห้องสมุดมากเลยเนี่ย ลงมาแป๊บเดียว โอเค แล้วก็ไม่มีซักลูกตา โชคร้ายไงวะ แล้วก็ใส่ลูกตา จึ๊บจึ๊บ เอาเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ทำงี้ก็ได้เหรอ ตึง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  เย้ โอเค มา ได้เวลาเริ่มเกม The End โอ้ มาเกิดตรงนี้ ดี <laughs> แล้วก็เตรียมธนู โอเค แล้วก็ขวด ขวดน้ำ ขวดน้ำ มา จากนั้นก็น้ำยา Strength สอง หวังว่า Enderman มันจะไม่กวนผมนะ เริ่มจากเสานั้น อ้าว ยิงไม่โดนอีก ต้องโดน โอเค เดี๋ยวเตรียมถังน้ำก่อน ไม่ไว้ใจ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ เก็บไป โอเค ยิงไม่โดนวะ โอเค มันต้องโดนบ้างหน่อยนะ ค่อยๆยิงไป ไม่ต้องรีบ มันบินมาขวิดเราไม่ได้หรอกเวอร์ชั่นใหม่ <laughs> มันจะบินอยู่บนฟ้า ถ้าเวอร์ชันเก่ามันบินมาขวิดได้ เรียบร้อย โอ้ย โดนมังกร ฉันจะเอาเสาให้เสร็จก่อนปึ๊บ โอเค ทำไมมันไม่โดนวะ ไม่เข้าใจตัวเอง ขึ้นไประเบิดมันด้านบนเลยดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวนะ ถือท็อต ถือท็อตไม่ได้ เอ้า อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้โดน damage อะไรอะ มังกรบินมาขวิดเหรอ แปลว่ามันบินมาขวิดผมได้เวอร์ชันใหม่ โอเค อืม เอ้า เสานี้ระเบิดได้นี่ ช่างเถอะ จะได้เช็ควิวได้ อ่า ยิงปึ๊บ อือหือ ยังกล้าไม่ถึงอีก เกม lag หรือไงเนี่ย โอเค ยังกล้าไม่โดนอีก โอเค หมดยัง เช็คเช็ค อ่า หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำยังไม่หมดจากพื้น ลงได้ เรียบร้อย มา เจ้ามังกร ได้เวลาตัวตัวกันแล้ว และหลังจากนั้นลูกธนูเหลือไหม โอเค เหลืออยู่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอไปมองหน้า Enderman เผลอไปมองหน้ามันไม่ได้เลย อ้อย ฮึบโห มันบินขวิดได้อะรอบนี้ รอบที่แล้วคือมันบินขึ้นฟ้าไม่ยอมลงมาเลยกองทัพ Enderman ไล่ล่า โอเค ชึบ ฮึบ ฮึบ มา โอเค เก็บลมหายใจมังกร ธนูหมดยังเหลือห้าสิบห้านัด ได้อยู่มั้ง โอเค บินลงมาแล้ว โอเค มา หันหน้าไปทางไหน โอเค ทางนี้เนาะฮึบ ฟันแบบธรรมดาเนี่ย ไม่ต้องกระโดด เดี๋ยวตัวละครกระเด็น กองทัพ Enderman ไล่มังกร ชึบ ฮึบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอา Enderman ตายแล้ว โกรธแค้นอะไรผมเนี่ย จู่ๆก็โกรธผม เดี๋ยว เรือ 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 โอ้ย ไม่นะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว ต้องกลับไปที่แหล่งน้ำ ฮึบ โอเค เรียบร้อย อย่าได้เข้าไปใกล้มัน มา มาอยู่บนเรือซะดี โอเค กำจัดได้หนึ่งตัวฮึบ เกิดอะไรขึ้นก็ให้มาหาเรือ มา ชึบ aimbot แล้วรอบนี้ชึบ ไม่โดนว่ะ ต้องโดน โอ้โห มันบินชิ่งชึบ นี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการมาด้วยหมัดเปล่าๆมาเจ้ามังกร รอบนี้จะจะฆ่าแกได้ step อุบัติอุบาทเนี่ยแหละ เจ๊ตายแบบสะใจหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่ามาด้วยอะไรดีวะเอาอะไรดีเดี๋ยวคิดก่อน เอาฆ่ามาด้วยถังน้ำนี่แหละเพราะว่าฉันฆ่าแกด้วยธนูบ่อยแล้วผมจะสยบมังกรด้วยถังน้ำนี่แหละมา เจ้ามังกร บินลงมาโอเค ได้เวลาปิดบัญชีกับแกละเจ้ามังกร ตายซะนี่แน่นี่แน่ ถังน้ำพิชิตโลก อ้าวเดี๋ยว ลืมทำ achievement สองมังกรเออทำทันอยู่โอเค ตายซะคือ <laughs> ดีเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมทำ achievement สองมังกรทันด้วยนี่ไง <laughs> โอ้โหสุดยอดเกือบลืมเกือบไม่ได้ทำซะแล้วหกเอ็ดหกสองหกสิบสองเสียไปตั้งเยอะแฮะช่างเถอะแล้วก็ที่เหลือก็ต้องไปเอาปีกมาถังน้ำมา <laughs> เล่นสยับปุยปุยับเลยส่วนไข่มังกรเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันเดี๋ยวช่องเก็บของมันจะเต็มก่อน ต่อทางแบบอุบัติอุบาทดีกว่ามา ถึงจะอุบาทแต่ปลอดภัยแน่นอนไม่ตกโลกแตกปกโอเคมาที่เหลือก็ปาลูกตายเดินเข้าไป อ่า Ender Pearl ชึบ remote gateway โอเคมาขอ save พิกัดไว้เลยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนั่นคืออะไรอีกที่หนึ่งเหรอเดี๋ยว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 ถังน้ำถังน้ำตายละเผลอไปมองหน้ามันเรือ เรือเรือฮึบ โอเค อืมมานี่ขอจดพิกัดนิดหน่อยก็ไม่ได้โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเอ่อตรงนั้นใช่ไหมเออจริงด้วยตรงนั้นมี End Gateway ที่หนึ่งมันมี End Gateway สองที่ผมสามารถกลับบ้านได้สองที่เดี๋ยวขอปรับ Render Distance เป็นหกสิบสี่เลยจะได้หา End City ได้แบบสบายๆแล้วก็ขุดบล็อกต่อตัวขึ้นไปที่สูงด้วย หนึ่งศูนย์โอเคมามี End City แถวนี้ไหมระยะทาง Render Distance หกสิบสี่มันต้องมีสักที่อะนะอ่าเจอแล้วโอ้มีเรือด้วยอือหือดีจังเลยรอบนี้แต่รอบนี้ผมจะไม่ใช้ Ender Pearl ในการปาไปนู่นไปนี่ไปนั่นแน่นอนเพราะว่าผมจะตกโลกซึ่งรอบที่แล้วผมไม่ได้ทำ อี พี แปดก็เพราะเหตุผลบ้าบอนี่แหละและทีนี้ผมจะต่อทางไปไม่ว่าจะไกลแค่ไหนระยะทางนี้ก็ได้นะแต่ไม่ครับต้องการความปลอดภัยเลเวลสูงสุดไอ้ลูกตานี่มันกระจอกเกินเราต้องไปแบบเทพๆนี่ ลูกเทพของจริงเขาทำกันอย่างนี้เขาเรียกว่าการต่อทางบาบาร่า ซี หก ฉันจะปั้นเป็น barbarian ให้ดูโอเคมากว่าจะขุดเสร็จไป End City กันเลยสอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้โหไม่พอแบบน่าเกลียดใช้บล็อกไม้หรือไม่ก็บล็อกแกรนิตที่เอามาก็ได้ปะอืมหวังว่าจะพอนะโอ้โหอีกนิดเดียวแท้ๆมาเอาไม้มาฟืบ อืมอีกหกสิบสี่อัน ไม่พอให้มันรู้ไป เย่ถึงสักทีอ่ะยังไม่สุดอีกโอเค เรียบร้อยถึงสักทีเอ้ามี End City สองที่เหรอเนี่ยอือหือที่หนึ่งมีเรืออีกที่หนึ่ง เอาไว้ฟาร์มก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวมีเรือสองที่เพราะผมมี scope ขึ้นเรือ ตรงนั้นอ่ะใช่เลย scope ขึ้นเรือตรงนี้มีเรือ scope ขึ้นเรือ มีเรือสองที่แต่ต้องไปที่แรกให้ได้ก่อนและเดี๋ยวต้องเตรียมพวกคันธนูไว้ด้วยมาเตรียมพร้อม พร้อมลุยดีนะที่ฉันไม่เอาระเบิดมาด้วยฉันจะระเบิด End City ให้ราบคาบไปเลยข้อหาอยู่ใกล้ไกล shulker มา เงือบเงือบนี่ตายหนึ่งตัว มาหายไปไหนแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยเดี๋ยว End City สามที่โอ้โหเอา achievement มาชึบ เรียบร้อยโอเคจึ๊บจึ๊บอืม ไม่ drop shulker shell วะ จึ๊บ เรียบร้อยไม่ drop shulker shell เลย นี่แน่ โอ้ยติดลอย ฮึบ มาลอยเข้าไปให้ได้ ฮึบนี่แน่ นี่ฮึบโอ้ยหล่นมันแยกล่างได้ใช่ไหมนะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว หืม Ender Chest ผมไม่ได้ craft มาผมลืม มาช่างเถอะเราได้ Ender Chest แล้วผมไม่มี Silk Touch แต่ถ้าผมขุดไปผมก็จะได้ obsidian แปดก้อน อ่าเดี๋ยวฝากของไว้ก่อน shulker shell นี่ผม craft เป็นหีบไว้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวต้องทำหีบก่อนชึบ โอเคแล้วก็ shulker แล้วก็ craft เป็น shulker box เรียบร้อยอ่าเท่านี้ก็เก็บของได้เยอะแล้วยำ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 โอเคมาจากนั้นก็มาตรงนี้ ชึบ นี่นะ ชึบชึบโอ๊ยโดนอีกแล้วหลบตรงนี้นี่นะนี่นี่เอ้ย ตายยังอะตายเนาะโอ้โหขอสักลูกหน่อยโอ้โห ที่อยากได้ไม่ให้มาขอขอฟองขึ้นไปหน่อย โอเคเหลือตรงไหนบ้างที่ผมยังไม่ไป โอเค ตรงนี้เนาะ scope ขึ้นเรือ เดี๋ยว ขึ้นไปเอาปีกก่อนโอ้ยขึ้นมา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 โอเค ไปต่อแปดวิเหมือนเดิมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามมาอีกแล้วสุวิชึบ อืมตอนรับถึงที่เลยตึ๊บ นึบ นี่แน่ เรียบร้อยครับมาเอาปีกมาให้ฉันเย่บินได้ทีใส่ไว้กับตัวเลยไหนซิมีอะไรมี unbreaking protection โอเคเก็บมาให้หมดเพราะตอนนี้เรามีกล่องแล้วแล้วก็จัดระเบียบใหม่ ชึบ อืมมาพลุ เย่บินได้สักที มาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดไอ้นี่ นี่นะรอบนี้ฉันบินได้ มาหมดฤทธิ์ยาสิ โอ้โหยังสาตามมาอีกน่าจะหมดแล้วนะถ้าฟาร์ม shulker งั้นไป End City ต่อไปดีกว่าน่าจะมีเรือให้ฟาร์ม เย่บินได้แล้วเอาชีวิตรอด hardcore นี้บินได้แล้วไปเก็บอีกปีกหนึ่งอยู่บนเรือลำนั้นเฝ้าอยู่ใช่ไหมนี่ปึ๊บ เฮ้ยนี่แน่ปึ๊บบินได้แล้วชึบอันที่สอง เก็บไม้หมดเฮ้ย fortune เก็บมาแล้วก็ไปเก็บเฮ้ยเดี๋ยวมีเรืออีกที่หนึ่งโอ้โหปีกสามอันปึ๊บปึ๊บ โอเค อีกที่หนึ่ง หัวมังกรขอหน่อยนะเออโอเค อยากบินมากได้บินสักทีโอ้โหทางยาวเฟือดเลย มา ขอนะจึ๊บโอเค ต่อไปอีกที่หนึ่งเอ้ยลอดช่องลอดช่อง ลอดช่องเรื่อยๆโอเค มา เรียบร้อยตรงนี้มียาฮิวจึ๊บ มาเก็บไว้ แล้วก็ตัวนี้ตึ๊บเรียบร้อยอ้าวยังอุตส่าห์โดนอีกเพชรสามก้อนโอ้โหได้จนเบื่อเลยแล้วก็ดาบ looting สุดยอดปีกอันที่สาม ให้ใครใส่ครับปีกสามอันแต่มี shulker shell แค่สี่อันนี้มาเอามา craft เพิ่มเลยกัน shulker shulker โอเค ได้อีกสองกล่อง อีกสองกล่องชึบ ได้เวลากลับบ้าน โอเค จบได้ shulker box มาสี่อันถ้าเอามา craft ต่อบินเข้าไปไปเลยได้ไหม โอ๊ยไม่ได้ชึบ เออได้ที โอ๊ยและหลังจากนั้นก็ไปที่เอ้ยเดี๋ยว เก็บไข่มังกรก่อน ชึบมา torch เหลืออยู่มาเก็บไข่มังกรกันไว้ด้านล่าง ชึบ เรียบร้อยไข่มังกร สุดยอดโอเคได้เวลาดู end credit Minecraft Java Edition โอเคพอแค่นี้แหละมา end credit จึ๊บ เย้ได้กลับบ้านสักทีเอ๊ะทั่งผมหายไปไหนเออนี่ไงโอ้โหอยู่กับตัวตั้งนานโอเค วางทั่งไว้ตรงนี้จากนั้นก็ enchant ปีกปีกอ๋อผมใส่อยู่โอเค เอาปีกที่ผมใส่เนี่ยแหละ แล้วก็ enchant ปั๊บอืมปีก enchant โอเคสุดยอดใส่ปีกหน่อยโอเคก็เป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นกันก็คือไปฆ่ามังกรแล้วก็เอาปีกมาบินเล่นถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะและสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบาย เย้